เอาเลยครับกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำเซต perk และก็ curse ของราตรีกันนะครับก็บอกได้เลยว่าสำหรับโหมดกรงวิญญาณเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับก็คือโหดมากๆผู้มาเยือนเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นกันเลยถ้าหลายๆคนเห็นจากปกแล้วเนี่ยก็อยากจะดูราตรี skin ที่แบบว่าเป็น skin butterfly สีม่วงนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการสุ่มมอลโมบนะครับก็วันที่สี่กันยานี้เนี่ยผมจะทำการสุ่มมอลโมบสองร้อยใบนะครับยังไงก็มาเข้ามาดูกันได้ช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมในไลฟ์สด stream แล้วเราก็จะตามหาน้องเวโรนาชุดเดรสสีแดงด้วยนะครับผม
Okay.
และก็สำหรับ คิว อาร์ Code สัปดาห์นี้นะผมบนหน้าจอนี้เลยสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นค้างคาวนะครับผมเป็น offering ตกแต่งบนหัวนะครับก็ถ้าใส่เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ค้างคาวบินบนหัวด้วยซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อแหละแต่ว่าไปฟังรีวิวมาโดยเซต perk ที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับก็จะเป็นมารผจญนะครับ perk ใหม่มาแรงเลยนะครับผมเมื่อทำการสังหารผู้มาเยือนสำเร็จจะทำการปิดกั้นแท่นพิธีของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแผนที่เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีนะครับนั่นก็หมายความว่าผู้มาเยือนจะไม่สามารถทำอะไรกับแท่นพิธีได้เลยเป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีต่อการสังหารผู้มาเยือนหนึ่งครั้งไม่ติด cooldown ด้วยต่อไปก็จะเป็นตัวรับพิเศษนะครับซึ่งแก้ bug มาแล้วนะครับก็จะเห็นออร่าเนาะไม่เชิงว่าเห็นออร่าแต่จะแจ้งเตือนตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆเราทุกๆ ยี่สิบ วินาทีต่อไปก็จะเป็นสารมือนะเอาไว้ลด cooldown skill อย่างประทับมือหรือว่าบีบคอนั่นเองคำสาปประจำตัวก็จะเป็นผมศพของคามิโกะนะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนี่ยคำสาปคามิโกะถูกปรับมาใหม่ให้ความเร็วเคลื่อนที่จะกลายเป็น หกร้อยสิบ หน่วยนะครับซึ่งตัวละครผีทั่วไปจะเดินอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ แต่ว่าคำสาปผมศพจะให้อยู่ที่ หกร้อยสิบ หน่วยซึ่งราตรีก็จะได้ หกร้อยสิบ หน่วยนั่นก็แสดงว่าราตรีเนี่ยสามารถเดินได้เท่าผีตัวทั่วไปเลยนะครับอย่างตัวละครเบลหรือตัวละครอื่นๆที่กดใช้คำสาปผมศพเนี่ยราตรีก็เดินแทบจะเท่าพวกเขาเลยนะครับก็ปรับมาใหม่ถือว่าดีครับแต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะกด skill ไม่ได้กดโล่ไม่ได้เวลาเราเอ่อใช้คำสาปนี้อยู่นะครับก็ไม่เป็นไรเรายังได้ความเร็วเคลื่อนที่ที่มากพอ สำหรับการไล่นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเซต perk นี้ว่ามันโหดแค่ไหนไปดูกันเลยตอนนี้เนี่ยผมใส่ Offering ที่จะมองเห็นตัวผู้มาเยือน ห้า วินาทีแรกนะครับก็ว่าจะ fade ไปไล่เลยขี้เกียจแบบว่าไอ้นี่แหละขี้เกียจไล่พัง ขอตึงๆโอเคไออ๋อง สวัสดีเพื่อนแล้วตบเลยไง ตบไปที แล้วมาเจอคนตัวแบบว่าห้าฮิตด้วยนะ โอ้โห สุดท้ายไอ้ก็ต้องแบบว่า วางหุ่นก่อนอยู่ดี อ้าวแล้วโดดเลยเหรอ ต้องวิ่งลายไหน อ้าวลงน้ำ ลงน้ำนี่หาเรื่องแล้ว หาเรื่องตายแล้ว ขึ้นไป อันน่ะ ไม่ขึ้นด้วยหมอนี่ อ่าแล้วผมตีไม่โดนนะ มานี่เลย กลับเข้าไปเลย อยากเล่นน้ำก็กลับเข้าไปเลยเออ ผมลองเนี่ยแหละบล็อกไง อืมจ้วง อืมจ้วง เอ็กซ์คิวเลยครับ โอเคเราเก็บคนได้ไวอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะทำอะไรแท่นพิธีไม่ได้นะครับ เออ ฟาด ฟาดจังเลยเดี๋ยวกูฟาดกลับบ้างไง เอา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 
กูรำ
เอาลำ อุ้ย กาสะบัดเมาส์แบบเท่ๆแล้วว่าทำไมอ่ะ ทำไมผมทำสิ่งนั้นไม่ได้ เฟดไงอุ้ยแล้วเขาเข้าบ้านเหรอ เขาอยู่ไหน โอ้เอ้ย ระยะสั้นไปหน่อยนึง บีบในนี้แหละ เราก็สามารถวาร์ปเข้าหน้าต่างได้นะครับ คือแบบว่าดีมาก เพราะว่ามันเตี้ยไงอันนี้ก็ข้ามไม่ได้ฮะ ตอนนี้ก็ยังทำอะไรแท่นพิธีไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไล่ เคลียร์ของหน่อย เขาไม่ได้มาเปิดประตูเลยเนี่ย ผมน่าต้องวาง พังลงพังรูไปก่อน ไม่มีใครชุบอ๋องเลยเหรอ ไม่มีผู้กล้าหาญเลย ไอช่าหายแก เราตีไอช่าไปไหนวะ นี่ไง
นี่มา
เอา เอาแล้วมันแคนเซิลผมนะผมไม่เกี่ยวนะ
เจ็บไหมล่ะมึง
เจ็บไหมล่ะมึง โอ้โห แล้วอ่องตายขาด เกมไวอีกแล้ว ไอช่าเมื่อกี้โอเค มานี่เบาๆด้วย น้องเสียงดังมาก เอาเอา เอ ดีหน่อยไหมล่ะเออ เหมือนจะเป็นไอชาตาที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผมว่ามันไวไปอยู่ดี เดี๋ยวเราไปดูเกมสามกันต่อเลยดีกว่าว่า จะมีตึงๆไหมนะตอนนี้ตีสามแล้ว ตีสามครึ่งแล้วครับ เหมือนจะเจอแต่คนจีนนะครับเนี่ยคนไทยมีน้อยมากเลย มีคนเดียวมั้ง ไปดูเกมสามกันต่อ แหมเฮ้ย ทำไมหนองน้ำมันออกดีจังวะเวลาตีสามครึ่งนี่มีแต่หนองน้ำนึงไงเนี่ยหรือว่าเป็นกองกลางว่าหนองน้ำอีกแล้วอ่ะไม่ได้ใส่ offering ใส่ด่านมานะ ไล่เลยดีกว่า ขี้เกียจรอ อยากไล่เลย จะลงน้ำกับผีที่บิงได้เหรอ อ้าวตัดข้าว โอ้เป็นผีเดินตีเลย เป็นผีเดินตีชั่วคราว อ้าวเปิดแล้วกรุณาปิดด้วย ไปไหนแล้ววะ นี่แน่ โอเค อุ้ยเขาตั้งทูบทัน จบแล้ว กะจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยนะเนี่ยอุ้ย อุ้ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลยจะเข้าตู้เหรอ ดอกก็โดน โอ้ยไม่มีโล่แล้ว หมก หมกแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าดักหน้าแบบห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แน่ ดื้ออ่ะเราอ่ะ ตอนนี้ท่านพิธีก็ถูกปิดเหมือนเดิมนะครับ ไล่เลย เออ เอามานี่ เอามันหย่อนลงน้ำ หย่อนมันลงไป บ๊ายบาย โดดไปด้วย มันจะแฟด อันแน่ สเต็ปนี้เขารู้กัน แล้วตีเลยไง ตัวลาบิเต้มันเด้งไงเขาแก้บั๊กแล้วรู้ยัง ตัวลาบิเต้ก็แก้บั๊กแล้วรู้ยัง ฮะ อุ้ย อันน่ะ เฟดไม่ค่อยได้ใช้เฟดเลยนะ เพราะว่าแค่บิงตีก็โหดแล้วอะ แล้วเดินอย่างไวเลย ป้าเจนไปไหนแล้วเนี่ย
ธิดา มึงมันไม่ใช่พี่กู
เอาธิดา นี่ไง ตีตุด ย่องย่อง ย่อแมว อ่า ส่งที่ชุบ แล้วก็เกมไวเกิน นี่ไง อ้าว บิงไม่ได้ แบะ ผมอาจจะเล่น โซนเยอะไปหน่อย แบบว่า <laughs> ให้เขาได้ผุดได้เกิดเลยนะครับ ก็ ดึงประสิทธิภาพของราตรีนะครับ และยิ่งตัวรับพิเศษมัน ปรับมาเนี่ยผมโคตรโคตร happy เลย ตอนแรกนึกว่าจะต้องยกเลิกการใช้ตัวรับพิเศษแล้ว แต่พอกลับมาก็คือดีมากนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับราตรีเซตนี้นะครับ ก็เอาไปใช้กันได้ บอกได้เลยว่าโหมดกรงวิญญาณเนี่ยดุเดือดมาก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบาย